คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท้
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะพัง
มาค้นหาความรักด้วยกัน
ทิ้งกัน
ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ค่ะครึ่งชั่วโมงโดยประมาณดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงนะคะแล้วก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสบายอกสบายใจกันอยู่หรือเปล่านะคะบางท่านก็บอกว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยในหน้าที่การงานที่ทำในการเรียนหรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอย่าลืมนะคะเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยแล้วอย่าลืมที่จะหาเวลาหรือว่ามอบของขวัญสักชิ้นหนึ่งให้กับตัวของเราเองด้วยพูดถึงรางวัลเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจนะคะมีแรงที่จะก้าวต่อไปหรือทำในสิ่งนั้นให้ดีขึ้นเปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจนั่นเองค่ะสำหรับรางวัลของการเชื่อฟังล่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆเมื่อเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นขนมของเล่นหรือเสื้อผ้าสำหรับวัยรุ่นนะคะก็จะได้รับรางวัลที่ใหญ่กว่าเดิมหรือมีค่ามากกว่านั้นนะคะแล้วรางวัลของคริสเตียนเราล่ะเมื่อเราอยู่ด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าแล้วเราจะได้รับรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะช่วงนี้เรามาเริ่มต้นด้วยงานเพลงที่บอกว่าเริ่มต้นที่พระองค์ค่ะ
เริ่มต้นทุกสิ่งที่พระองค์เราอยู่ในความรักพระองค์เราก้าวด้วยความรักมั่นคงพระองค์จะทรงนำพวกเรา ขอพระองค์นำทางให้เราได้เชื่อและวางใจ พระองค์ให้การเรียนรู้เริ่มต้นด้วยพระพรแห่งรัก ที่รักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป เริ่มต้นทุกสิ่งที่พระองค์เราอยู่ในความรักพระองค์เราก้าวด้วยความรักมั่นคงพระองค์จะทรงนำพวกเรา ขอพระองค์นำทางให้เราได้เชื่อและวางใจ พระองค์ให้การเรียนรู้เริ่มต้นด้วยพระพรแห่งรักที่รักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป
คุณผู้ฟังคะชีวิตของเราเริ่มต้นจากพระองค์รักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะพระองค์นำทางให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์รายการด้วยรักก็ขอเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณผู้ฟังก้าวต่อไปเดินหน้าต่อไปกับสิ่งที่เราฝันหรือกับสิ่งที่เราหวังไว้เอาละค่ะช่วงแรกของรายการเราก็ได้พูดถึงรางวัลของการเชื่อฟังนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้นะก็ได้รับรางวัลของการเชื่อฟังเหมือนกันสมัยของพระเยซูนะคะเวลานั้นก็มีแสงนะคะโอ้ช่วงเช้าๆเป็นแสงที่ส่องที่ขอบฟ้านะคะเปโตรและก็เพื่อนๆของเขาจึงได้พายเรืออย่างเป็นแถวเพื่อกลับมายังชายฝั่งทะเล ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นคือเขา ไม่ค่อยมีปลานะคะที่พวกเขาจะออกเรือที่ไปหาปลา ช่วงเวลานั้นพวกเขาก็หย่อนสมอเรือที่ชายฝั่งจากนั้นก็นะคะเอาอวนนะคะล้างอวนเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับจับปลาในคืนต่อไป ในเวลานั้นพระเยซูกับประชาชนนะคะก็ได้เดินมาหาเขาในขณะนั้นพระเยซูทรงยืนเทศนาอยู่ที่ชายฝั่งของทะเลสาบอยู่นั่นบรรดาผู้นะคะผู้ที่มาฟังก็เข้าใกล้เข้ามาหาพระเยซูอยู่เรื่อยๆและในที่สุดนะคะพระเยซูก็ทรงเห็นเรือลำหนึ่งซึ่งว่างแล้วก็จอดใกล้ๆตรงนั้นพระองค์จึงเสด็จลงเรือลำนั้นไปนะคะพระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าจงพายเรือออกไปจากฝั่งเล็กน้อย จากนั้นพระองค์ก็นั่งทรงสอนประชาชนนะคะโอ้โหมันเป็น ภาพนะคะพูดถึงว่าเป็นภาพที่สงบแล้วก็มีสันติสุขนะคะเพราะว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นในเขตชนบทซึ่งก็มีแสงอาทิตย์ในเวลาเช้าได้สาดส่องลงมาบนน้ำค้างก็มีเกลียวคลื่นกระทบกับเรือลำน้อยที่ล่องลอยอยู่ในทะเลสาบที่สงบแล้วก็เงียบ และที่บนชายฝั่งก็มีฝูงชนซึ่งมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กๆนะคะจำนวนมากมายนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อฟังคำสอนของพระเยซูอย่างตั้งอกตั้งใจนั่นเอง เมื่อพระเยซูสอนเสร็จแล้วพระองค์ก็ตรัสสั่งเปโตรว่าจงถอยออกไปที่ลำน้ำลึกแล้วก็หย่อนอวนลงที่น้ำลึกนั้น แล้วเจ้าจะจับปลาได้เป็นจำนวนมาก ฝ่ายเปโตรก็มีความคิดว่าพระเยซูไม่ทรงทราบหรือว่าไม่มีใครจับปลาได้นะคะในช่วงเวลากลางวันและไม่มีใครทำกันด้วยและที่สำคัญเนี่ยพระเยซูไม่มีความรู้เรื่องของการจับปลา แต่ดังนั้นนะคะเปโตรจึงตอบพระเยซูว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทอดอวนทั้งคืนยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยแต่ข้าพระองค์ก็จะหย่อนลงนะคะหย่อนอวนลงอีกครั้งหนึ่งตามพระดำรัสของพระองค์ ในไม่ช้าเปโตรก็รู้ว่าพระเยซูทรงทราบวิธีการจับปลามากกว่าที่เขาคิดเสียอีกเพราะว่ามีปลาจำนวนมากมายติดที่อวนของเขาเปโตรจึงเรียนพวกเพื่อนๆของเขานะคะ เปโตรจึงเรียกพวกเพื่อนๆของเขา พวกเขาจึง ช่วยกันดึงปลานะคะโอ้โหได้ปลามากมายมหาศาลเหลือเกินใส่ลงไปในเรือทั้งสองลำจนเรือเกือบจะจมค่ะ พวกชาวประมงจึงมีความประหลาดใจ เนื่องด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าฝ่ายเปโตรจึงกลับลงที่เท้าของพระเยซูแล้วกล่าวว่าความเกรงกลัวนะคะว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์เป็นคนบาปและไม่เหมาะสมที่จะติดตามพระองค์แต่พระเยซูทรงปลอบใจเขาว่าอย่ากลัวเลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านจะเป็นผู้ที่จับปลา เมื่อเรือมาถึงฝั่งแล้วเปโตรก็สละสิ่งสารพัดและติดตามพระเยซูไปประกาศข่าวประเสริฐทุกที่ นะคะเรื่องราวเหล่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านได้ในพระคริสตธรรมนะคะในพระธรรมลูกาบทที่5ข้อที่1ถึง11นั่นเองค่ะ
ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน รู้ว่าเธออยู่ไกล รู้ว่าเธอจะรออยู่ตรงปลายสายรุ้ง ฉันต้องข้ามไป ด้วยเรือใบสักลำกับพลัง ของฉัน และด้วยลมแห่งรักกับวิญญาณของฉัน แม้ว่าเธอจะไกลสักเพียงใด ฉันก็จะไปหากัน เรือใบบนสายรุ้ง จงนำความรักไป มีคนที่รักฉัน เขาจะคอยอยู่ คอยฉันด้วยหัวใจ ประกายแห่งสายรุ้ง นำทางให้ฉันที ไปเจอความรักแท้ ที่ตรงปลายทางเจอใจที่ดี แม้จะมีแต่ฉันอยู่บนความว่างว่าง แม้จะไปไกลแต่ไม่เคยอ้างว้าง เพราะว่ามีจุดหมายอยู่ในใจ ไม่ท้อไม่ลังเลไม่หลงทาง เรือใบบนสายรุ้ง จงนำความรักไป มีคนที่รักฉัน เขา จะคอยอยู่ คอยฉันด้วยหัวใจ ประกายแห่งสายรุ้ง นำทางให้ฉันที ไปเจอความรักแท้ ที่ตรงปลายทางเจอคนที่แสนดี ดวงตะวัน ยังทอสายรุ้งเรืองรอง วางบนละอองสายฝน เรือจะลอยลำไปในท้องฟ้าเบื้องบน ค้นหารักที่แท้จริง จะไม่มีวันใดที่สายรุ้งเลือนลาง ในการเดินทางครั้งนี้ ลมแห่งรักรุนแรงอยู่ทุกวินาที รู้ว่าฉันจะมีเธอ ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน รู้ว่าเธออยู่ไกล รู้ว่าเธอจะรออยู่ตรงปลายสายรุ้ง ฉันต้องข้ามไป และฉันจะเจอเธอ
นั่นก็เป็นเพลงเรือใบบนสายรุ้งนะคะ คุณผู้ฟังคะชีวิตของเราหากเราอยู่ด้วยความเชื่อเหมือนกับเปโตรชาวประมงคนนี้นะคะเราจะได้รับรางวัลเหมือนกับเขาจากคนหาปลากลับกลายเป็นสาวกของพระเยซูเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูได้ออกไปประกาศกับพระเยซูนะคะการอัศจรรย์เรื่องการจับปลาของเปโตรหลายท่านก็คงได้ยินแล้วการอัศจรรย์เกิดขึ้นเสมอหากเราเชื่อและวางใจในพระองค์ผู้รับใช้หลายต่อหลายท่านนะคะก็ได้รับรางวัลแห่งการเชื่อฟังรางวัลแห่งการรับใช้และรางวัลแห่งสันติสุขและที่สำคัญนะคะหากเรามีส่วนนะคะมีส่วนในการรับใช้งานของพระเจ้าพระเจ้ามีรางวัลให้กับเราเสมอทุกคนมีของประทานค่ะที่พระเจ้า ให้กับเรานะคะแต่อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเอาของประทานนั้นรับใช้พระเจ้าหรือเปล่านะคะพระเจ้าไม่เคยบังคับเราค่ะขอให้เราทำด้วย ใจของเรานะคะไม่เชื่อนะคะคุณลองรับใช้ดูไม่ว่าจะเป็นที่โบสถ์ที่ทำงานของคุณเองที่โรงเรียนก็ตามและชีวิตคริสเตียนของเรานะคะเราก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังเสียงของพระองค์ด้วยคุณผู้ฟังคะรางวัลของพระเจ้าไม่เหมือนอย่างที่โลกให้ รางวัลของพระเจ้ายิ่งใหญ่เกินความเข้าใจของเรานะคะหากคุณเริ่มต้นไม่ถูกให้เราลองอธิษฐานต่อพระเจ้าดูให้พระเจ้าทรงนำเราในความคิดในการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานแล้วเราจะได้รับคำตอบเมื่อเราได้รับคำตอบแล้วให้เราดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังนะคะสุดท้ายนะคะสุดท้ายถึงเวลาที่พระเจ้าจะประทานรางวัลให้กับเราอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าอยากจะรู้ความรักของพระเจ้ามากขึ้นนะคะก็เราก็มีบทเรียนทางไปรษณีย์ให้คุณผู้ฟังได้เรียนกันนะคะฟรีค่ะนะคะแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็ ส่งมาอย่างรายการด้วยรักนะคะส่งมายังตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะคะเมื่อทางทีมงานได้รับจดหมายของคุณแล้วเราก็จะส่งบทเรียนให้คุณถึงบ้านนะคะโดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยากจะได้หนังสือดีๆหนังสือที่เป็นกำลังใจสักเล่มหนึ่งก็สามารถที่จะบอกกับเราได้นะคะพูดคุยกับทีมงานของเราปรึกษากับทีมงานของเราหรือว่ากดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 053 260 627 ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะเข้ามาในเว็บไซต์ของเสียงสันติได้นะคะส่งอีเมลติดต่อกับทีมงานรายการด้วยรักก็ที่ vopprogram@gmail.com ค่ะน่าเสียดายนะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะดิฉันพร้อมกับคุณราชิตนำพาและก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับรางวัลแห่งการเชื่อฟังทุกๆคนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกปวงข้าทั้งหลายทรงบัญชาให้ทุกคนจงรักกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกปวงข้าทั้งหลายร่วมใจกันผูกพันทุกวันเวลา พระเยซูคือพระเจ้าผู้ดูแลรักษาพระองค์เป็นดังเท้าอางุ่นนิรันดร์ กิ่งใดให้ผล พระองค์ทรงอวยพรทุกวันจงมั่นคงทำตามบัญญัติสัญญา
จะขอรับใช้สุดชีวิต จิตใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกคน ร่วมแรงประสานด้วยความรักยึดมั่นความอดทนเพื่อให้เกิดผล ถวายสรรเสริญพระองค์ ไม่มีรักใด ใหญ่ยิ่งเกินความรักพระองค์ทรงวายชนไถ่โทษความบาปสิ้นไป จงสามัคคี แบ่งปันด้วยทอมใจรับใช้รวมดวงใจ ถวายเทิดเกียรติพระองค์ พระเจ้าทรงตั้งคริสตจักรไว้ให้เราดูแล พึ่งพระองค์ผู้ทรงเที่ยงแท้แน่นอน คำภาวนาทรงตอบหากเราทูลอ้อนวอนประทานพรทรงรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน จะขอ รับใช้สุดชีวิต จิตใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกคน ร่วมแรงประสานด้วยความรักยึดมั่นความอดทนเพื่อให้เกิดผล ถวายสรรเสริญพระองค์ จะขอรับใช้สุดชีวิต จิตใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกคน ร่วมแรงประสานด้วยความรักยึดมั่นความอดทนเพื่อให้เกิดผล ถวายสรรเสริญพระองค์ อาเมน อาเมนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกคน เพื่อให้เกิดผล ถวายสรรเสริญพระองค์
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรอยู่ไปทำไมแล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอแล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย